แกะกล่อง iPad ราคา สองพัน กว่าบาทจากร้านใน ไอ จี จะใช้ได้จริงไหมอะไม่ใช่ว่าจะส่ง iPad ที่มันเสียมาแล้วนะ ได้ซากขึ้นมาทำไงอะโอ้ยลุ้น เดี๋ยวเผลอๆท้ายคลิปอาจจะมีแจกรอดูเลยจ้า เฮ้ย อ๋อ สิ่งที่เห็นตอนนี้ได้ชัด โอ้ฮะ เฮ้ย สามารถใช้ได้เลยอ่ะ โอ้ย ทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็คือตามหัวข้อคลิปเลย เป็นการหาทำอีกแล้วจ้ะคือช่องฟาอัลสุดติ่งเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้ต้องหาทำนะฮะทุกคนคือแบบจะสบายๆอะไรกับเขานี่ไม่ได้เลย ต้องหาทำอะไรที่มันลุ้นอะไรที่มันยากอะไรที่มันลำบากนั่นแหละช่องฟาอัลสุดติ่งก็จะทำอย่างวันนี้เองนะครับทุกคนก็ไปสั่ง iPad นะครับทุกคนราคา สองพัน กว่าบาทจากร้านใน ไอ จี คือมันรู้สึกว่าแว็บแรกที่ไปเห็นมันสะดุดนะเว้ยว่าแบบเฮ้ย iPad ราคา สองพัน กว่าบาทแล้วแบบร้านโพสต์ว่าสามารถใช้ได้จริงสามารถเรียนออนไลน์ได้นู่นนี่นั่นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจริงหรอถ้าเกิดว่าแบบมันสามารถเอามาใช้คือซื้อมาแล้วปุ๊บเราเอามาใช้ได้จริงๆอ่ะคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับน้องๆหนูๆหรือว่านักเรียนในยุคนี้ที่กำลังหาแบบว่าอยากได้ iPad แต่ว่างบก็อาจจะไม่ได้เยอะหรือผู้ปกครองบางคนก็อยากก็อาจจะแบบว่าไม่ได้มีงบตรงนี้เยอะที่จะจะเปย์ลูกเราอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์นะครับทุกคนถ้าเกิดว่ามันสามารถใช้ได้จริงๆก็เลยแบบว่าซื้อมานะฮะทุกคนตอนนี้ก็เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับทุกคนส่วนชื่อร้านเนี่ยเดี๋ยวฟานขอลองแกะแล้วก็ลองดูก่อนแล้วกันทุกคนถ้าเกิดว่ามันสามารถใช้ได้จริงตามคำเคลมของเขาเดี๋ยวฟานจะแปะลิงก์ชื่อร้านเอาไว้ให้แล้วกันซึ่งถ้าเกิดว่าใช้ได้จริงเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมีแจกด้วยรอดูเลยครับทุกคนโอเคก่อนอื่นนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟานก่อนที่เราจะไปเริ่มแกะกันก่อนเนาะมาให้ดูก่อนเลยนะครับทุกคนว่าร้านเนี่ยซีลมาอย่างดีมากๆเลยนะเนี่ยโฟกัสเห็นไหมอันนี้คือซีลมาอย่างดีจริงๆการแปะไว้ให้ด้วยว่าเฮ้ยระวังแตกนู่นนี่นั่นคือใส่ใจมากๆจริงๆอันนี้คือยอมรับเลยนะครับมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า โดนแกงอีกไหม <laughs> โดนแกงนี่คือตัวเย่เลยนะตัวเย่วัตนาเบะไอโกรธเลยนะไอโกรธนะ จะโดนแกงไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นอะไร <laughs> เพราะว่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แน่นเนาะหลังจากนี้แหละ หนึ่งสอง การกระแทกอีกแล้ว <laughs> การกระแทกอีกแล้วจ้าอ๋อ ก็คือไม่มีกล่องเป็นตัว iPad เลยหรอนี่คือ iPad ใช่ไหม เดี๋ยวขอดูแบบว่าของที่แบบว่าเขาให้มาก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์เป็นสายชาร์จพร้อมอะแดปเตอร์มาให้เลยแบบนี้ แล้วก็มีปากกาที่เป็น touch screen ปากกา touch screen ผ้าเช็ดหน้าจอแบบนี้ มีใบเคลมสินค้าให้ด้วย นี่ เป็นใบเคลมอย่างนี้ แล้วก็มีข้อแนะนำในการใช้นะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาอ่านกัน แล้วก็เคสด้วย โห มีมาให้แบบว่าก็คือครบจริงๆนะ อ่ะ อันนี้คือไม่มีอะไรละ อ่ะ หูฟังอย่างเดียวที่ขาดนะ ถ้ามีก็ก็จะดีกว่านี้แต่ว่า แต่ก็เข้าใจเธอราคา สองพัน กว่าบาทเอาอะไรมากอะคือฟ้ารู้สึกว่าได้มาในแบบขนาดนี้กับราคานี้ฟ้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ จริงๆ ก่อนอื่นเดี๋ยวแกะเลยดีกว่าว่าว่ามันจะเป็น iPad อะไรยังไงนะ iPad คือน่ารักมากอะมี iPad มาให้แล้วนะ แต่ว่าก็ต้องลุ้นว่ามันจะเปิดติดไหม วิเครื่องสวยนะ ว่าไม่ได้จริงๆจริงๆทุกคน สวยเลย เครื่องสวยเลย สภาพดีเลยทุกคน สิ่งที่เห็นตอนนี้ได้ชัด โอ้โหฮะ
ไม่รอยมือ
ไม่ไม่ใช่รอยมือ รอย รอยแบบ รอยแบบเนี้ยเห็นไหม ทุกคนไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะ เออ เห็นไหมมีรอยขีดข่วนนะ มีรอยขีดข่วน แล้วก็ตรงนี้นี่ก็เป็นรอย เนี่ย เห็นปะ คือมันจะไม่ได้แบบว่าเนียนเรียบกริบไปเลยนะครับทุกคนก็มีรอยนะ ตรงรอบเครื่องเนี่ยมีรอยสองจุด ตอนนี้ที่เราเห็นได้ชัดๆเลย ก็จะมีรอยนิ้วมือด้วย เห็นไหม อันนี้คือรอยนิ้วมือ เนี่ย
ไม่ยอมเช็ดให้หน่อย
ใช่ไหมนะครับ มีรอยนิ้วมือแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบรอยขีดข่วน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรอยขีดข่วนก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เหมือนกันนะ แล้วก็มีเขียนว่า พี บี ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวขออ่านคำแนะนำในการใช้งานของเขาก่อนละกันว่ามันยังไงเนาะ เนื่องจากสินค้าเป็นสินค้ามือสอง
อ่าโอเค
อ่ามีการบอกนะฮะก็คือไม่จุ๊บไม่คีจุ๊บเบเบคีจุ๊บตาลาลาไม่ไม่ก็คือมีการบอกนะครับ รบกวนลูกค้าเช็คเครื่องและการใช้งานให้ถี่ถ้วนก่อนหมดประกันเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้าหากใช้งานแล้วมี
A few moments later.
คือก็รู้สึกว่ามันแอบแอบยุ่งยากนะ แอบยุ่งยากไปนิดนึงนะครับทุกคนลุ้นละทึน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 
เท่ากับไอโฟน
พูดเลยอ่า
ไม่แจ้งไหม
ติดนะ ติดนะ ไม่ใช่ว่าค้างอยู่หน้านี้นะลุ้นทุกคนลุ้นมากตอนนี้ เฮ้ยทำไมมันค้างแบบนานจัง เฮ้ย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 ทุกคนเลื่อนเพื่อปลดล็อก เฮ้ย สองพัน บาท interface แบบนี้ จริงปะ เดี๋ยวนะ เปิดแสงก่อน ตอนนี้แบตที่ให้มานะครับ มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็น iOS เก่าก็ปกติ ลืมบอกนะครับ รุ่นที่ฟ้าเลือกมารุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น iPad mini หนึ่งนะครับ เป็น iPad mini รุ่นแรกเลยนะครับทุกคน ต่อก่อนอื่นเดี๋ยวขอเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนเลยนะทุกคน
A few moments later.
ก็รู้สึกว่าแบบ interface เก่าๆ คือมันคิดถึงนะ มันมันเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนี้แล้วไง เดี๋ยวนี้มัน iOS แบบเท่าไหร่แล้ว เอาอย่างนี้เดี๋ยวลองเข้าไปใน Apple Store ดีดูดีว่าเขาใส่ Apple ไอ ดี หรือยัง ใส่ได้ยังแบบนี้ ก็คือเราต้องแบบว่าลงชื่อเข้าใช้อ่ะ เนี่ยลงชื่อเข้าใช้นะครับ ต้องลงชื่อเข้าใช้ เราสามารถโหลดแอปได้ปกติไหมนะ เดี๋ยวนะ แต่ว่าแอปที่มีมาอยู่แล้วอ่ะ ก็คือว่า YouTube มีมาให้อยู่แล้ว Facebook TikTok มีมาให้อยู่แล้วนะ เอางี้เปิด YouTube ก่อน ลองเปิดดูว่าจะเป็นยังไง เปิด YouTube ก่อน เอ้า ทำไมพอเปิดปุ๊บแล้วมันเข้าแบบว่า มันไม่ได้ไม่ใช่แอป YouTube อ่ะทุกคน มันเป็นเบราว์เซอร์อ่ะ เข้าในเบราว์เซอร์แทนเฮ้ย แต่เบื้องต้นตอนนี้ก็คือใช้ได้นะ ปกติเลย
แกะกล่องมือถือราคาเกือบสี่
เฮ้ย ได้นะ
จากร้านผ่อนในไอ
เดี๋ยวทำไมมัน
จะโดนหลอกไหมนะ
มันช้าๆอยู่
เออมันจะช้าๆหน่อย
ด้านในจะเป็นมือถือหรือเปล่า นี่คือถ้าเกิดว่าเปิดมาเป็นอย่างอื่น
โอเค เล่นได้ว่ะ ได้ เปิดคลิปตัวเองได้
เลยนะครับ ความหาทำของฟ้าเนี่ย
แต่คุณภาพของจอก็อาจจะไม่ได้แบบว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี ขนาดนั้นนะครับทุกคน เฮ้ย เล่นได้ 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 แล้วก็ YouTube เล่นได้ เดี๋ยว อ่ะ Messenger เข้า Messenger นะครับอันนี้ ว้าวนะ เฮ้ย Messenger ก็ยังได้อ่ะ Facebook Facebook อาจจะไม่ได้เข้าระบบให้ดูนะครับทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเข้าแบบนี้ได้ ก็แสดงว่ามันเล่นได้ ได้ทุกคนอันเนี้ย ก็คือได้เลยแบบนี้ได้เลยอ่ะ เข้า Facebook เล่นได้เลย อยากรู้จังว่าถ้าเรียนออนไลน์มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวดูนะว่ามันมีแอปก็คือเข้า Zoom ได้ได้ไหมวะแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเข้าเว็บ Zoom ดู แต่ก็ต้องยอมรับนะทุกคนว่ามันจะแบบว่ามีความช้านิดนึง มันอาจจะไม่ได้ฟุบฟิบฟุบฟับคลิกปุ๊บไปปั๊บเหมือน iPad รุ่นใหม่ๆเนาะในเรื่องของการทัชสกรีนก็ถือว่าไหลลื่นในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้แบบลื่นมาก แต่ก็ถือว่าได้เห็นไหมเนี่ยก็ได้เนาะเฮ้ย ซูมได้สามารถซูมได้เลยนะครับ สามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับ Microsoft ทง Microsoft Teams เราก็สามารถที่จะอัปเดต ก็ลงชื่อเข้าใช้แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ทีนี้มาในเรื่องของกล้องลุ้นนะว่าจะได้ไหมอ่าเฮ้ย กล้องได้นะ เดี๋ยวขอเซรั่มโจเซ่หน่อย ทุกคนเดี๋ยวฟ้าอันจะลองนี่ถ่ายเซรั่มโจเซ่ให้ดูนะ เฮ้ย กล้องยังสวย เอาจริง เอาจริงดีๆ อันนี้ดีๆ อันนี้ อันนี้จริงๆ อันนี้จริงๆ กล้องคือยังสวยเลย สามารถใช้ได้เลยอ่ะ ดูดิ กล้องหน้า โอ้ย โห ทุกคน กล้องหน้าก็ใช้ได้ ทีนี้มาลองในเรื่องของวิดีโอกันบ้าง ดูซิว่าจะเป็นยังไง อ่ะ เอากล้องหลังก่อน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซรั่มโจเซ่นะครับ เป็นแบรนด์ของฟ้านี่เองเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซรั่มโจเซ่นะครับ เป็นแบรนด์ของฟ้านี่เองเนาะ ใครที่มีปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำรูขุมขนไม่กระชับนะครับ รอยส่งรอยสิวเอยใดต่างๆนะ นี่ตัวนี้ช่วยได้เลย โอ้ย
ใหญ่ทางใส
ขนลุกอ่ะมากล้องหน้าต่อ
พรุ่งนี้ขยี้อยู่ให้แหลก
ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเซรั่มโจเซ่นะครับ เป็นแบรนด์ของฟ้าอันเอง เดี๋ยวนะ ลองดู ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเซรั่มโจเซ่นะคะ เป็นแบรนด์ของฟ้าอันเอง ลา มันใช้ได้จริงๆ
ทุกคน
ทุกคน น้ำตาจะไหลอ่ะ มันใช้ได้จริงๆอ่ะ ดู อันนี้เข้าเมนูรูปอะไรได้ปกติเลย เฮ้ย เราลองเข้าเกมกันหน่อยไหมมันมีเกมอยู่ให้เล่นอ่ะ อ่ะ เอาเกมนี้แล้วกัน เกมมังกรอันนี้ ดูนะ ทุกคนนะ เล่นได้ไหม ขนลุกแล้วนะเนี่ย อันนี้คือขนลุกจริงเหรอ ไม่บอกนะว่าเล่นได้อ่ะ
ดูสีด้วยค่ะ
เล่นได้ เกมนี้มีให้โหลดอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้ เล่นได้ว่ะ ดีใจแทนทุกคนอ่ะ สามารถใช้ได้จริงๆแล้วเรียนออนไลน์ได้เลยอ่ะครับทุกคนเนี่ย เอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้เนาะ ตัว iPad ตัวนี้นะครับทุกคนสามารถใช้ได้จริงๆนะครับในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็ถูกมากๆจริงๆนะครับ ถามว่าเหมาะกับใครส่วนตัวฟ้ามองว่าเหมาะกับคนที่อ่ะหนึ่งน้องๆนักศึกษานักเรียนนักศึกษาอาจจะไม่เหมาะอาจจะเป็นนักเรียนที่แบบว่ากำลังจะเรียนออนไลน์เรียนออนไลน์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราอยากมี iPad เอาสักเครื่องเอาไว้เรียนแต่ว่าไม่อยากเสียเงินเยอะหรือไม่ได้มีงบเยอะในการที่จะไปซื้อ iPad รุ่นใหม่ๆเนี่ยฟ้าแนะนำเลยสามารถทำได้นะครับทุกคนหรือผู้ปกครองพ่อแม่คนไหนที่กำลังอยากจะคือลูกๆร้องไห้อยากได้ iPad แต่แบบจะซื้ออันนู้นก็อ่ะหลักหมื่นอะไรเงี้ยก็ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกันเดี๋ยวลองใช้ปากกานะยังไม่ได้ใช้ปากกาเออปากกาไม่ต้องใช้ Apple Pencil นะครับใช้ตัวนี้ได้เลยเนี่ยที่เขาให้มาก็สามารถทำได้นะครับอืมแต่ในเรื่องของที่มาที่ไปของเครื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้อันก็ยอมรับตามตรงว่าเราก็ไม่แน่ใจนะว่าเฮ้ยมันคือเครื่องมือสองที่คนเปลี่ยนไส้หรือเปล่าหรือว่าเป็นเครื่องมือสองที่คนใช้เฉยๆหรือยังไงอันนี้ฟอันไม่สามารถฟันธงได้จริงๆแต่ว่าฟอันมารีวิวในแง่ของการที่เออมันสามารถใช้ได้จริงๆอ่ะพอใช้แล้วมันมันสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนแต่ก็อย่างว่าเนาะเราเสียเงิน สองพัน กว่าบาทของหลายๆคนมันก็อาจจะแบบไม่เยอะแต่สำหรับบางคนมันก็เยอะเนาะก็นั่นแหละอยากให้ลองคิดดูดีๆนะครับแต่ส่วนตัวฟอันเนี่ยถ้าถามว่าฟอันเชียร์ไหมก็เชียร์เชียร์นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มเนาะก็คือฟันธงนะครับทุกคนสามารถใช้ได้จ้าในเมื่อเราสามารถสรุปผลได้แล้วว่ามันสามารถใช้ได้จริงนะครับก่อนที่จะบอกกติกาในการแจกนะครับเดี๋ยวขอบอกพิกัดร้านที่ฟาอันซื้อมาก่อนก็แล้วกันนะว่าฟาอันซื้อมาจากร้านไหนนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับอันนี้เนี่ยฟาอันซื้อมานะครับ สองพั พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถ้วนเลยนะครับทุกคนจากร้านที่ชื่อว่า iPad underscore mini แล้วก็หนึ่งสี่ตัวนะครับตามนี้ นะครับทุกคนลองไปสอบถามแล้วก็ไปติดตามกันได้นะครับทุกคนก็จะเป็นร้านนี้เลยนี่นะ เขาส่งของจริงนะฟาอันซื้อจากร้านนี้จ้ะบอกเลยว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะครับทุกคนสลิปการโอนเงินก็คือเนี่ยโอนเงินให้เรียบร้อย นะ นะครับทีนี้ก็ได้เวลาที่ทุกคนรอคอย ที่ซื้อมาฝันตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วมันสามารถใช้ได้จริงๆเนี่ยเราก็จะทำการแจกให้กับคนที่ดูคลิปนี้นะครับทุกคน เย่นะครับทุกคนก็จะแจกให้หมดเลยนะครับจะมีเป็น iPad ตัวนี้จะมีอันนี้ให้นะครับเป็นอะแดปเตอร์พร้อมสายชาร์จแล้วก็มีเซรั่มโจเซ่ไม่ใช่ตัวนี้ถ้าอยากหน้าใสนะครับทุกคนหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยเนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมปากมันซีดๆขอทาลิปเทียร่าหน่อยเบอร์หนึ่งนะครับทุกคนตัวนี้ของมีพร้อมส่งไหมแอดมิน
พร้อมส่งทุกสีจ้า
สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดหรือว่าทักมาที่เพจนี้เลยก็ได้เนาะฟาอันสุดติ่งสีนี้ก็จะดูเป็นนางเอกนิดนึงคือเวลาฟาอันจะทำคลิปกินคลิปอะไรเงี้ยก็คือเทียร่าตัวนี้ตอบโจทย์นะสองร้อยเก้าสิบสองฟรีจ้ะอ่ะโอเคหมดเวลาขายของต่อไปที่ฟาอันจะให้เลยก็จะมีเป็นตัวนี้ตัวที่แบบว่าเช็ดหน้าจอมีเป็นเคสให้ก็คือถือว่าเอาไปปุ๊บสามารถใช้เรียนออนไลน์สามารถใช้อะไรได้หมดเลยนะครับทุกคนแต่ฟานขอนะครับขอคนที่ลำบากจริงๆแล้วก็มีความต้องการจริงๆเพราะว่าอย่างช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะมีน้องๆหลายๆคนที่แบบพี่ฟานคะช่วยซื้อ iPhone ให้หนูช่วยซื้อ iPad ให้หนูหนูไม่มีตังเรียนออนไลน์นู่นนี่นั่นตอนนี้โอกาสมาถึงแล้วนะครับทุกคนพ่อแม่คนไหนที่กำลังดูอยู่นะครับทุกคนเราอยากเอาไปให้ลูกให้ให้หลานเนี่ยก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับทุกคนหรือจะเป็นน้องๆหนูๆที่กำลังดูตอนนี้เราอยากได้เองก็สามารถเล่นได้นะครับกติกานะครับมีดังนี้นะครับทุกคนหนึ่งเลยนะครับทุกคนจะต้องไปกด subscribe นะครับทุกคนที่ช่อง YouTube ฟาอันสุดติ่งตามนี้เลยจ้ะสองนะครับไปกดติดตามที่ ไอ จี ฟาอันสุดติ่งนะครับ ไอ จี นี้เลยนะสามนะครับทุกคนกดถูกใจเพจนี้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาใต้คลิปว่าทำไมถึงอยากได้ iPad เครื่องนี้ไปเล่นได้นะครับจนถึงวันที่ สิบเจ็ด นะครับทุกคน สิบเจ็ด เดือนตุลาคมนะครับพอเที่ยงคืนวันที่ สิบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวทางทีมงานแล้วก็แอดมินกับฟานเองก็จะทำการคัดเลือกแนะนำให้ไปคอมเมนต์ไปเล่นในแฟนเพจนะถ้าเกิดว่าดูใน YouTube อยู่ให้ไปเล่นในเพจ Facebook ฟาอันสุดติ่งนะครับเดี๋ยวฟาอันจะยึดหลักจากคอมเมนต์ที่อยู่ในเพจ Facebook เป็นหลักเลยนะครับทุกคนกติกาก็ง่ายๆตามนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะประกาศผลนะครับทุกคนวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับทุกคนทางเพจฟาอันสุดติ่งเลยว่าใครจะเป็นคนได้ไปนะฮะทุกคนประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับแล้วก็ขอให้คนที่ได้ไปเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้จริงๆฟาอันจะไม่สามารถมีวันนี้ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดคนดูทุกคนขาดสปอนเซอร์ทุกคนไปนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากติดต่อสปอนเซอร์นะครับทางเพจเราก็ยินดีนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับผมช่องทางตามนี้เลยจ้านั่นแหละทุกคนขอให้ได้กันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ฟาอันสุดติ่ง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวอันนี้คือจะไม่แกะเลยนะจะส่งไปให้อย่างนี้เลยครับบ๊ายบาย